ว่านและดอกไม้ต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในองค์พระนะครับนี่ครับดอกกาหลงดอกรักซ้อนนะครับ ดอกกาฝากรัก ดอกสวาทนะครับ ว่านนางคุ้ม ดอกว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ว่านนางกวัก อันนี้ผงมหาวิเศษนะครับ <coughs> ผงทั้ง5นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิเจปัทมัง มหาราชตีนิสิงเหพุทธคุณ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นผงวิเศษที่ใช้ในการนี่ก็ถอดมาจากพิมพ์พระประธาน จากวัดสำคัญนะครับ พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปรกโพ พิมพ์ฐานคู่นะครับ พิมพ์เส้นได้ พิมพ์สังคติ พิมพ์หน้าโนอกครุฑพิมพ์ทรงเจดีย์
พิมพ์นี้นะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับเรียกว่า พิมพ์จีวรหนาครับพิมพ์จีวรหนานะครับรูปทรงจะคล้ายกับพิมพ์ที่เรารู้จักกันนะครับ หลายท่านเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ ในนี้เรียกว่าพิมพ์จีวรหนานะครับซึ่ง สร้างในท่านตอนอายุ 42 ปีนะครับครองสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสามัญนะครับ แกะพิมพ์โดยช่าง10หมู่ครับเนื้อหายังคงเป็นเช่นเดิมนะครับก็คือว่าเป็นเนื้อผงผสมด้วยข้าวสุกนะครับแล้วก็มีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ลักษณะพิมพ์เป็นยังไงครับลักษณะพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ที่มีชายจีวรหนานะครับติดกับหัวเข่าซ้ายดูเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ใบหน้ากลมคล้ายเมล็ดพริกไทยไม่มีหูมีลำคออกนูนนะครับ ฐานเป็นหมอนทั้ง3ชั้นนะครับ นี่เป็นยุคตอนที่เป็นพระครูชั้นปริยัติครับพิมพ์นี้นะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ชายจีวรหนาเหมือนกันครับชายจีวรเราดูจุดไหนครับ เราดูตรงนี้นะครับที่เป็น ระหว่าง หัวเข่าซ้ายนะครับกับข้อศอกซ้ายนะครับ เป็นชายจีวรหนานะครับ แล้วก็ทำตอนอายุ50 ปีครับ ก็ยังดำรงสมณศักดิ์เป็น พระครูปริยัตินะครับรูปทรงมีซุ้มแก้วครับแล้วก็เป็นลักษณะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ ฐานนะครับเป็นฐานหมอนนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นขาโต๊ะ นะครับฐานกลางเป็นขาโต๊ะนะครับ ด้านหน้ากระดานตัดเฉียงนะครับเนื้อพระเป็นผงผสมข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงดำน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับช่าง10หมู่เป็นผู้แกะพิมพ์ถวายเช่นกันครับ ดูนะครับ พิมพ์ในยุค ช่าง10หมู่มาแล้วนะครับแล้วก็ผมขอจัดเป็นยุคกลางแล้วกันนะครับ พิมพ์นี้นะครับเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมโยนะครับ ลักษณะดูนะครับ จะมีลักษณะเส้นฐานเส้นบางคนก็เรียกเส้นผ้าทิพย์นะครับ2เส้นนะครับ อยู่ใต้ฐานนะครับ ลักษณะการนั่งนะครับเป็นขัดสมาธิเพชรนะครับแล้วก็หูนะครับ สองข้างนะครับยานถึงบ่านะครับ อันนี้จากเนื้อจริงๆเขามี3เนื้อนะครับแต่เรามาดูเนื้อในยุคแรกนะครับ ก็จะเป็นช่วงตอนที่ เป็นของสมณศักดิ์เป็นพระครูปริยัติครับ อายุ 51 ปีนะครับ มีการใช้ผงวิเศษทั้ง 5 ผงเกสรทั้ง 5 ผงใบลานผงดำ ผงตะไคร่เจดีย์ดินทั้ง 5 มีดิน 7 โป่ง 7 ป่า 7 ท่า 7 สระ ดินกลางใจเมืองน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ เนื้อเป็นสีน้ำตาลแกร่งนะครับ สีน้ำตาลนี่ก็มาจากผงทั้ง 5 ครับ นะครับ แล้วก็ยังคงใช้น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ เนื้อเป็นเนื้อผงผสมข้าวสุก จากหนังสือของพระครูกัลยานุกูลนะครับ ได้พูดถึงเทพ12 นักษัตริย์ในนั้นแฝงไปด้วยหลักธรรมครับ ที่ว่าพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนั้น พูดถึงเรื่องของเลข4นะครับ ตีความได้หลายตัวเลขด้วยกันหนึ่งคืออริยสัจ4นะครับ ท่านบอกว่าสมเด็จพุทธเจ้าของเราเป็นพระสัพพัญญูตรัสรู้แจ้งในธรรมทั้งปวง พระองค์จึงทรงแสดงธรรมที่จริง4ประการ ไว้ให้แก่สัตว์ทั้งหลายได้รู้แจ้ง คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันมีความว่า ความทุกข์มีจริง สิ่งที่ให้เกิดทุกข์มีจริง ธรรมที่ดับทุกข์มีจริง ข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมเป็นที่ดับทุกข์นั้นมีจริง นี่เรียกว่าอริยสัจสี่คือความจริง4ประการ ซึ่งเพิ่มอริยะเข้าอีกคำ คืออริยะแปลว่าพระผู้รู้ ประเสริฐอย่างหนึ่ง พระผู้ไกลจากกิเลสอย่างหนึ่ง รวมอริยสัจจะสองคำเป็นนามเดียวกันเรียกว่าอริยสัจสี่ซึ่งท่านอ้างว่าความจริงสี่อย่างนี้เป็นของพระอริยะนั้น อธิบายต่อว่าพระอริยเจ้าจึงจะเห็นจริง คือพระอริยเจ้าเห็นว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ซึ่งสัตว์เวียนว่ายตายเกิดทนรับความลำบากอยู่ในวัฏสงสารนั้น ก่อให้เกิดความทุกข์จริง ตัณหาคือความอยากดิ้นรนของสัตว์นั้นทำให้เกิดความทุกข์ พระอมตะมหานิพพานไม่มีเกิดแก่เจ็บตาย เป็นที่ดับทุกข์จริงและสุขจริงนะครับ